ถาดมารองน้ำมันเก่า ถาดรองน้ำมันเก่าครับ อ่าถาดรองน้ำมันเก่า อ่าเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด อ่าถอดน็อตตัวด้านล่างออกมานะครับ เอาถาดมารองน้ำมัน น้ำมันเก่าออกให้หมดนะฮะ เวลาให้น้ำมันเก่าออกเปิดตัวนี้ช่วยหน่อยจะได้เร็วนะครับ เราก็ปิดน็อตด้านล่างนะครับปิดน็อตด้านล่างก่อน ปิดน็อตด้านล่างอ่า ครับพอปิดน็อตด้านล่างเสร็จแล้วก็เอาถาดรองไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมตัวนี้นะฮะ เวลาเติมเติมตัวนี้ ใส่กลวยนี่ครับใส่กลวยเข้าไปในนี้ครับอ่า ครับนี่ใส่กลวยเข้าไปนี้แล้วก็ค่อยๆเติมลงไปให้หมด เติมเติมเก้าร้อยซีซีครับเก้าร้อยซีซี เติมไปเก้าร้อยซีซีเหลือไว้หนึ่งร้อยซีซีก็ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองเกียร์ฝากนะครับหนึ่งร้อยซีซีปิดนะฮะ อ่าปิด อ่า อ่าครับปิดแล้วก็เอา เอาประแจเบอร์สิบเจ็ดขันให้แน่นครับ ครับเราก็ปิดน็อตด้านล่าง ปิดน็อตด้านล่าง ขันตึงพอประมาณนะครับ ขันตึงพอประมาณเอาประแจขันเบอร์สิบขันตึงพอประมาณนะครับ อืม นี่ใช้กลวยเวลาเราเติมต้องใช้กลวยเล็กครับกลวยเล็ก เปิด เปิดฝาที่จะเติมนะครับออก เราใช้กลวยเล็กกลวยเล็กนะครับแหย่เข้าไป แหย่เข้าไป พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ฝาปิดนะครับขันตัวปิดฝาน้ำมันเกียร์ฝากให้แน่นๆพอประมาณนะครับ